ลูกทุ่งตัวแม่สุดทนตัดสินใจยุบวงช็อกพบลูกน้องติดยา ลูกทุ่งรุ่นใหญ่ฮายอาภาพรนครสวรรค์เปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ถึงสาเหตุต้องยุบวงหลังทราบว่าลูกน้องติดยาพี่ฮายเป็นคนดุมากพี่ฮายดุกนาดไหน แหวดดูมากฮายเวลาทำงานดุสมัยนั้นมันตึงไงเพราะว่าเราแข่งกับตัวเอง เราทำงานงานจ้างยิ่งเทศกาลที่วิ่งวันแนว เจ็ดถึงแปด ที่สนุกสนานถึงแม้จะดุแต่ก็ใจดีกับลูกน้องด้วยโดยเฉพาะแดนเซอร์สาวๆออกเงินส่งไปทำจมูก ไฮใช่ทำเสร็จเขาก็สวยเด็กมันอยากทำบอกว่าหนูผ่อนหัวหน้าได้ไหมตอนนั้นเงินถูกหมื่นกว่าบาท ทุกคนก็มาขมูกโด่งเลยทำทีเดียวเจ็ดคนเลยพอจมูกแห้งปุ๊บมันหนีตามผู้ชายไปเลย แต่เราก็เข้าใจความเคียวของเด็กมันวัยฮอร์โมนโอเคลูก แหวดเอาง่ายๆแดนเซอร์หกคนเหลือหนูคนเดียวที่ไม่ได้ไป ไฮนี่ถ้าไม่ใช่น้องเรามันก็คงหนีตามผู้ชายเหมือนกันก็ทำใหม่ปั้นเด็กใหม่ถือว่าทำบุญกับเด็กๆไป แล้วแดนเซอร์ชายไฮตอนนั้นเราต้องให้เล่นกล้ามของเราเวลาเต้นชุดมี body สวยๆใส่แล้วสวยมากถามว่ามีตีกันไหมมี แล้วมีกินเหล้าบางคนไม่ถูกกันเราก็ต้องจัดการพอเต้นทำไมไม่ยิ้มกันเลยเราไม่เอาแล้วหนึ่งถึงสอง ปีมันเหนื่อยปากมากซื้อกล้องมาเลยหน้าเวทีใครไม่ยิ้มกูหักเงินคุมคนเป็นร้อยเป็นพันเหนื่อยไม่ไหว เห็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งแหวดเกือบดับคาเวทีไฮเรามีกติกาอยู่แล้วห้ามกินเหล้าก่อนขึ้นเวทีรู้สึกวันนั้นเป็นงานบวช แหวดเขาเลี้ยงโต๊ะจีนไฮเราดูแล้วเซเซไม่กล้าเต้นเพราะเขาจะเต้นขนาบเราแต่มันถอยห่างแต่เราได้กลิ่นแล้ว มันจะมีท่าแบบยกเด็กขึ้นไปแล้วฟาดลงพอมันยกขึ้นปุ๊บหายควบคุมไม่ได้แล้วสแตนลูกทุ่งมันจะมี อาภาพรนครสวรรค์แหวดหวิดคอเฉียดนิดเดียวแหวดแค่ฝ่ามือเดียวไฮนิดเดียวจริงๆมันเต้นไม่ได้มันร้องไห้แหวดหนูหงายหลังหล่นจากมือเขาไปเลยฟาดลงพื้นจุก ร้องไห้แล้วลุกขึ้นมาเต้นต่อเพราะมันอยู่บนเวทีมันทำอะไรไม่ได้จุกก็จุกเอาเท่าที่เราไหว ไฮพอเลิกงานเลยประชุมเลยครึ่งเดือนไม่จ่ายเงินแต่ต้องมาเต้นเพราะกติกาเรามีอยู่แล้ว พออย่างนี้มันแก้ปัญหาไปพอระยะหลังเริ่มมียาเสพติดเข้ามาตอนประชุมจะบอกหมดว่ามีปัญหากับใคร โอเคเราแก้ได้เราจะแก้แต่เรื่องยาเสพติดเราขอนะอย่านะทีนี้เด็กมันติด สามถึงสี่ คนผู้ชายเราตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยเราทำยังไงดีนั่งคิดอยู่เป็นเดือนพอมันไปตรวจฉี่แล้วสีม่วงตำรวจก็ให้รายงานตัวตลอด ซึ่งเราไม่รู้แต่เราได้ยินมาแล้วอ้าวทำไมวันนี้เจ้าหนี้ไม่มา ตำรวจขังขังเพราะว่าตรวจฉี่สีม่วงต้องคุมปนพฤติเรานั่งทำใจอยู่ หนึ่งถึงสอง เดือนหยุดเลย หมายถึงไฮหยุดวงเลยยุบเลยทั้งวงตอนนั้นรวมรวมคนแล้วประมาณยี่สิบกว่าชีวิตเหนื่อยกับการคุมคน แต่ถ้าตอนนั้นไม่มีปัญหานี้เราก็จะไปต่อเพราะเราคุยแล้วไงว่าโอเคงั้นฉันจ้างคนอื่นก็ได้ ไม่เป็นไรพวกเธอฉันปล่อยให้เป็นอิสระเพราะตอนนั้นเราจะเลี้ยงเด็กแบบครอบครัวเดียวกันมากินข้าวด้วยกันก่อนไปงานพอเลิกงานเราก็จะเลี้ยงเด็กๆเห็นมันกินได้เราก็ดีใจ แต่พอมันกินหมดเราก็สลดใจเพราะมันกินทีนึงเป็นหมื่น พอมีปัญหาเรื่องยาเสพติดที่ยุบเลยยุบนานไหม ไฮจนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะแดนเซอร์น้องชายเราด้วยไงน้องเราขับรถมันก็เอากับเขาด้วย คนของเราญาติเราอีกไปกันใหญ่แล้วอยู่ไม่ได้ ตัวใครตัวมันดีกว่าตอนนี้เราก็เซตวงขึ้นมาใหม่ แต่เราจ้างเป็นซัพพลายเออร์มาแต่วงดนตรีเราก็ซ้อมตอนนี้ที่ทำอาภาพรย้อนยุคเนี่ย เราก็เซตวงขึ้นมาใหม่เราก็เอาทั้งวงเลยเท่าไหร่ว่ามามาซ้อมกันอาทิตย์หนึ่งก่อนจะออกงาน แดนเซอร์เดี๋ยวนี้สวยๆเยอะแยะเราเซตมาทุกอย่างเราใช้เงินจ่ายดีกว่าไม่ต้องเอาคนทั้งหมดมาอยู่กับเรา